สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคน มื้อนี้ ต้องชวนชิม สิพาไปตะลุยครัว ครัวจารย์ต้องครับ ไป ไปเบิ่งครับว่าเพิ่นสิเฮ็ดเมนูอิหยังเด็ดๆ ไป ไปนำกันเลย ขั้นตอนแรก เราก็เตรียมวัตถุดิบชั้นเยี่ยม เครื่องหอม ใบโหระพา ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับ ล้างให้สะอาดนะครับ นี่ครับ พอน้ำเดือดเราก็ใส่เครื่องหอมลงหม้อเลยเด้อครับ ตามด้วยที่เด็ดของเรา น้ำส้มสายชูครับ ใส่ช้อนเดียวก็พอเด้อครับ ครับ มาครับ มาเฮ็ดน้ำจิ้มรสเด็ดนำกันครับ เราก็ใส่พริกแดงนะครับ นี่ครับ ใส่ไปเลย นี่ ใส่กระเทียมนำเด้อครับ นี่ครับ นี่ครับ ใส่พริกไทยนำครับ พริกไทยป่น แล้วก็ตำ โขลกให้ละเอียดเด้อครับ นี่ครับ ยุ่ยๆยาวๆเลยครับ อืม กำลังละเอียดแล้วครับ ละเอียดแล้ว เราก็ใส่น้ำตาลปี๊บลงเลยเด้อครับ นี่ครับ ใส่แล้วก็เราก็โขลกให้ละเอียดคือกันครับ พู้นนะครับ เห็นบ่ครับ แล้วก็เราจะค่อยใส่น้ำปลานะครับ แล้วก็น้ำบักนาว ตามด้วยผักชีครับ นั่นครับ ผักชีก็สิเฮ็ดให้หอมเด้อครับ นี่ เสร็จแล้วเราก็ตักใส่ถ้วยครับ อืม สีสันน่าทานมากครับ นี่ครับ พอน้ำเดือดได้ที่แล้วเด้อครับ เราก็นำพระเอกของเรานะครับ ลงลวกเลยเด้อครับ อันนี้ก็สิเป็นหอยแมลงภู่นะ พู้นนะครับ นี่ครับ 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 มาเบิ่งครับ สุกแล้วครับ มาเบิ่งผลงานครับ ไอ้ที่เราใส่น้ำส้มสายชูครับ เนื้อสิอวบสวยมากครับ พู้นนะครับ อืม เป็นตาแซ่บแรงเนาะครับ พู้นนะครับ เนื้อเต่งตึงเลยครับ เนื้ออวบมากครับ มาครับ เรามาลองชิมนำกันครับ ทานกับน้ำจิ้มรสเด็ดนะครับ นี่ครับ เป็นจั่งใดครับ อืม ครับ เชฟสิชิมแล้วนะครับ อืม เนื้อนุ่มหวานมากครับ สุดยอด สุดยอด